วัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาดูมะละกอ แปลกนะคะมะละกอเหลืองกระบี่นะต้นไม้มงคลนี้นะคะ อันนี้มันจะให้มาดูนะว่าว่า ว่าผลสุกกับผลดิบมันแตกต่างกันยังไงนะคะอันนี้เป็นมะละกอเหลืองกระบี่นะคะ ก้านจะสีม่วงนะคะ แล้วก็ลูกก็จะสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลูก เป็นลูกดิบนะคะเดี๋ยวจะให้ดูลูก นี่นะคะ อันนี้คือผลสุกแล้วนะคะเพิ่งเด็ดจากต้นนะ มันจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะถ้ามันสุกแล้วนะ ส่วนลูกดิบก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ดูความแตกต่างของเขานะคะ เป็นมะละกอแปลกคือมันจะเหลืองตั้งแต่ ออกลูกมาเลยนะ แล้วก็จะมา ดูอีกทีก็ตอนที่มันสุกแล้วนะคะนี่นะคะ จะเป็นออกสีส้มแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปผ่าดูนะคะว่ามันจะมีเม็ดไหมนะคะ ไปดูกันเลยนะคะนะคะว่ามะละกอเหลืองกระบี่ลูกนี้นะคะจะมีเม็ดไหมอ่าลองผ่าดูแล้วต่อไปเราก็จะชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อ่าอันนี้สุก พอดีเลยนะคะ นี่นะคะผ่าออกมาโอ้เม็ดเยอะมากเลยตอนแรกเข้าใจว่าจะไม่มีเม็ดแล้วนะแต่ว่าเม็ดเขาเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะมะละกอเหลืองกระบี่แท้ๆเลยนะ ลูกดก ต้นเตี้ยลูกดกนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ มะละกอเหลืองกระบี่เป็นมะละกอที่สำหรับทำส้มตำปลูกประดับหรือว่ากินสุกก็ได้นะคะ นี่ค่ะท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวแปะลิงก์ใต้คลิปนะเรามีต้นพันธุ์ที่เราปลูกเองเลยนะคะ ต่อไปจะมาชิมให้ดูนะว่ารสชาติจะเป็นเหมือนมะละกอทั่วไปไหม จะจะหวานอร่อยเหมือนกันไหมคะทีนี้เราจะไม่ให้นายเกษตรชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง มะละกอเหลืองกระบี่แท้ๆเลยต้นเตี้ยลูกดกนะคะนี่นะคะแล้วก็เม็ดเยอะด้วยอ่าลองชิมดูสิคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เป็นไงบ้างคะ หวานเหมือนมะละกอทั่วไปไหม
หวานกว่าอีก
หวานกว่าอีกนะนี่นะคะมะละกอแปลกนะ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะที่ลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยวเราจะแปะ เบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะนี่นะคะมะละกอเหลืองกระบี่แท้ๆเลยนะ เป็นต้นกำเนิดนี้มาจากอินโดนีเซียนะคะตรงนี้นะคะ นี่มาขยายพันธุ์ที่ประเทศไทยก็ปลูกได้เหมือนกันนะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะนี่นะคะ โอเคนะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ